สวัสดีค่ะ วันนี้นิมด้าจะเอารายละเอียดของสถานีรถไฟความเร็วสูงนานาชาติหนองคายมาฝากกันค่ะ ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของโครงการช่วงโคราชถึงหนองคายค่ะ ระยะทางของโครงการช่วงโคราชถึงหนองคายก็ สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะคะ ผ่านมา สี่ จังหวัดก็คือโคราช ขอนแก่น อุดร และหนองคายเป็นสถานีสุดท้ายค่ะ สำหรับขบวนรถไฟนะคะ สามารถรองรับผู้โดยสารได้ หกร้อย คนต่อขบวนค่ะ แล้วมีความเร็วถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเราลองไปดูค่าโดยสารนะคะของรถไฟความเร็วสูง ถ้านับตั้งแต่กรุงเทพถึงหนองคายเนี่ยระยะทาง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ค่าโดยสาร หนึ่งพันสองร้อย บาท เวลาในการเดินทางก็คือ สาม ชั่วโมงค่ะ ถ้าเทียบกับการเดินทางโดยวิธีอื่นๆนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าประหยัดเวลาด้วยนะคะ ซึ่งสถานีรถไฟความเร็วสูงนานาชาติหนองคายเนี่ยถือว่าเป็นสถานีที่สำคัญที่สุดของโครงการนี้ก็ว่าได้นะคะ เพราะเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสารระหว่างประเทศ ก็คือไทยกับลาวนั่นเองค่ะ สำหรับสถานีนี้นะคะ ก็จะแยกกันกับรถไฟทางคู่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ สถานีรถไฟนานาชาติ ก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายผู้คนระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ ทำให้ต้องมีหน่วยงานในส่วนของการตรวจคนเข้าเมือง ศุลกากรเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะรองรับรถไฟที่จะเชื่อมต่อระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ การออกแบบสถานีภายนอกนะคะ ก็คือจะเป็นรูปแบบอาคารสไตล์โมเดิร์นผสมผสานกับศิลปะท้องถิ่น โดยจะดึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นมาผสมผสานกันนะคะ เช่น พญานาค คลื่นน้ำ แม่น้ำโขง และหวดนึ่งข้าวเหนียวค่ะ มาใช้เป็นรูปแบบหลักของการออกแบบสถานี รูปแบบหลังคาด้านหน้าบริเวณจุดรับส่งผู้โดยสารเนี่ยจะทำเป็นแบบรูปจั่วสามหลัง ซึ่งมีจั่วหลักหนึ่งและจั่วรองสองนะคะ เป็นการจำลองมาจากรูปปั้นพญานาคแผ่พังพาน มาลดทอนรายละเอียดให้เหมือนเป็นรูปปากพญานาค ตัวฟาซาดสถานีใช้รูปแบบคลื่นน้ำร่วมกับลายของเครื่องจักสานหวดนึ่งข้าวเหนียวมาทำเป็นลายข้างอาคารสถานี ส่วนด้านหน้าสถานีก็จะนำรูปปั้นพญานาคมาจัดร่วมกับการวางบ่อน้ำเพื่อให้สร้างรูปร่างเป็นพญานาคหน้าสถานี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของจังหวัดหนองคาย สำหรับตำแหน่งสถานีรถไฟความเร็วสูง Nongkhai ก็จะอยู่บริเวณสถานีรถไฟในปัจจุบันก็คือระหว่างถนนมิตรภาพเข้าเมือง Nongkhai และถนนศูนย์ราชการถึงบ้านนาไก่ ก็จะมีความสะดวกสบายในการเดินทาง ซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยสถานีรถไฟก็ได้ย้ายมาจากตำแหน่งเดิมริมแม่น้ำโขงในตลาด Nongkhai เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็เลิกสถานีตลาด Nongkhai มาเนี่ยมาเปิดสถานีที่ปลายทางอีสานเหนือเมื่อปี สองห้าห้าหนึ่ง เพื่อรองรับขบวนรถไฟข้ามสะพานมิตรภาพแม่น้ำโขงนะคะ ในปี สองห้าห้าสอง การตกแต่งภายในสถานีเนี่ยจะมีการใช้ลวดลายของรูปปั้นพญานาค และลายเกล็ดพญานาคมาตกแต่งภายใน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถานี โทนสีน้ำตาลดิน ฟ้าและขาว มาเป็นสีหลักในการตกแต่งภายในตัวสถานี ตั้งแต่พื้นที่จำหน่ายตั๋วมาจนถึงห้องพักคอยผู้โดยสาร รูปแบบตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงจะเป็นอาคาร สาม ชั้น เป็นรูปแบบอาคารสถานีรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อกับรถไฟ Nongkhai ปัจจุบัน ผ่านทางสะพานลอยข้ามชานชาลา มีทางออกสองด้านคือเข้าทางหลักอยู่ทางทิศตะวันตกฝั่งถนนมิตรภาพติดถนนใหม่ซึ่งเชื่อมระหว่างถนนมิตรภาพก็คือมุ่งหน้าเข้าเมืองกับถนนศูนย์ราชการ ทางเข้ารองก็คืออยู่บริเวณทิศตะวันออกติดถนนเลียบทางรถไฟ ชั้นที่หนึ่งก็จะเป็นชั้นขายตั๋วซึ่งจะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ คือโซนผู้โดยสารภายในประเทศซึ่งจะเป็นแกนกลางของตัวอาคารชั้นที่หนึ่ง พร้อมกับพื้นที่จำหน่ายตั๋วและเชื่อมกับบันไดเลื่อนขึ้นชั้นที่สองไปที่โถงรอโดยสาร โซนผู้โดยสารระหว่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นขาเข้าและขาออก ขาเข้าจะอยู่ทางด้านทิศเหนือ ส่วนขาออกก็จะอยู่ทางทิศใต้ของสถานี ในพื้นที่ขาเข้าและขาออกก็จะมีจุดตรวจของหน่วยงานตามเกณฑ์การเข้าออกระหว่างประเทศ เช่นด่านควบคุมโรค ด่านตรวจคนเข้าเมือง ตรวจพืชพันธุ์สัตว์ และก็ด่านตรวจอาหารและยา และสุดท้ายก็จะเป็นด่านศุลกากร ซึ่งกระบวนการนี้ก็จะเทียบเท่า เอ่อ เทียบเท่ากับการตรวจของสนามบินระหว่างประเทศ เมื่อผ่านจุดนี้ไปก็จะสามารถตรงไปที่ชานชาลาระหว่างประเทศชั้นสาม ส่วนชั้นที่สองก็จะเป็นพื้นที่โถงคอยผู้โดยสารของรถไฟความเร็วสูง ซึ่งก็จะมีทั้งพื้นที่ติดแอร์และไม่ติดแอร์ ส่วนชานชาลาที่อยู่บนชั้นสามเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า ชานชาลา รูปแบบการวิ่งสถานีเนี่ยจะเป็นทางยกระดับ โดยจะยกระดับตั้งแต่จุดตัดถนน สองหนึ่งหนึ่ง ก่อนถึงสถานีรถไฟบ้านสองห้อง ผ่านสถานี Nongkhai และมุ่งหน้าไปสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่นะคะ เพื่อเชื่อมกับทางรถไฟลาว แต่ก็จะมีช่วงสถานีนาทาที่รถไฟจากฝั่งลาวเนี่ยจะขนสินค้ามาเปลี่ยนรถที่จุดเปลี่ยนนะคะ เพื่อถ่ายสินค้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเรื่องราวการสรุปย่อรายละเอียดสถานีรถไฟความเร็วสูงนานาชาติ Nongkhai ไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากท่านอยากจะเสนอแนะหรือแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ